สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่าน วันนี้ก็จะมาแลกเปลี่ยนเรียนรู้ในการสร้างอาชีพคนเฒ่านะครับเนาะ พยายามที่จะค้นหาหลายๆ อย่าง ตอนนี้ของเฮาก็จะเน้นเรื่องของการปลูกกล้วย เลี้ยงผึ้งนะครับเนาะ แล้วปลูกไม้ป่านะครับ อันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างการปลูกกล้วยตี้เพชรเกษม 42 เป็นปลูกหน่อตัดนะครับ อันนี้ก็จะเป็นคุณครูตี้เปิ้นเกษียณมาเรียบร้อยนะครับ เป็นอดีตคุณครูตี้ ม.กรุงเทพฯ นะครับเนาะ อาจารย์นุกูลนะครับเนาะ เปิ้นก็ได้ปลูกกล้วยนะครับ ในพื้นที่ว่างติดสถานีไฟฟ้านะครับ ตอนแรกก็ได้อู้ได้จ๋ากันจะปลูกหน่อยาว ก็เลยแนะนำเป็นหน่อตัดนะครับ ปลูกไประยะประมาณสัก พอดีเปิ้นฮดน้ำดีนะครับเนาะ ประมาณเดือนนึ่งอะนะครับ แต่เนาะ มันก็แตกยอดต๋ามรูปภาพเลยนะครับเนาะ ตี้หน่อตัดผมก็ได้อู้หลายรอบแล้ว มันจะแตงยอด เก็บผลผลิตพร้อมกั๋นนะครับเนาะ นะครับ เหมือนปรับหื้อเป๋นวัยเดียวกั๋นนะครับเนาะ อันนี้ก็ใจ๊ระบบน้ำหยด ใจ๊ระบบเทคโนโลยีสมัยใหม่เข้ามาเกี่ยวข้องมาจ้วยนะครับ เพราะว่าของเฮานี่จะเป๋นผู้สูงอายุนะครับเนาะ ก็เลยแบบว่าในก๋านปลูกกล้วยมันสามารถทำได้หลายอย่างนะครับ ต๋อนนี้นะครับเนาะ จะหื้อเปิ้นไปทำอย่างอื่นมันก็ลำบาก จะไปจักสานอ่ะ ก็หาตลาดลำบากนะครับเนาะ ต๋อนนี้เฮาก็จะเริ่มตี้วิไลฮอมผญาเนี่ยนะครับ เฮาก็ได้ทำหลายรอบหลายปี๋ แต่มันก็มีปัญหาขาดตกบกพร่องโน่นนี่นั่นไป เฮาก็พยายามแก้ไขหื้อมันดีขึ้นนะครับเนาะ ทุกปัญหามันมีทางออก แล้วก็ต้องมีแก้นะครับ อันนี้แหมอันก็ยกตัวอย่างอยู่ตี้แถววัดบางเป้งนะครับ อยู่ตี้ใก้ตลาดหนองมน ชลบุรีเลยนะครับ เฮาพยายามตี้จะค้นหาภาคีเครือข่ายตี้จะลองไปปลูก แล้วก็พัฒนาว่าตังหน้าจะพัฒนาเรื่องก๋านตลาดของกล้วยเนี่ย หื้อครอบคลุมสามารถส่งขายได้นะครับเนาะ ถ้าบ่มีตลาดแล้วก็ส่งเสริมเปิ้นทำเนี่ย มันอาจจะบ่สามารถสร้างรายได้เปิ้นได้นะครับ อันนี้ก็แหมตี้นึ่งตี้เป๋นห้วยซ้อนะครับ อำเภอเจียงของ จังหวัดเจียงฮายนะครับ เปิ้นปลูกบนดอยนะครับ พื้นที่ตอนนี้ก็หลายไร่อยู่นะครับ เปิ้นใจ๊แรงงานคนใจ๊ขุดเป๋นนี่นะครับเนาะ ปลูกหน่อตัดเหมือนกั๋นนะครับ และใจ๊ระบบน้ำหยดนะครับ ปลูกประมาณ 4,000 กว่าหน่อนะครับเนาะ รู้สึกจะเป๋น 4,500 หน่อนะครับ ปลูกไปใจ๊ระบบน้ำหยด อันนี้เป๋นกล้วยหอมทองนะครับ ปลูกไป เปิ้นดูแลดี จัดระบบน้ำดี ตั้งใจ๋ และมีก๋านเปิดโลก เปิดก๋านเฮียนฮู้นะครับเนาะ ก็เลยได้เก็บผลผลิต และได้ขายหน่อค่อนข้างเยอะนะครับเนาะ หน่อกล้วยหอมทองนะครับ ต๋อนนี้แปลงถ้าเกิดเทียบแต๊ๆ เรื่องก๋านปลูกกล้วยอะ น้ำว้านี่ก็จะเยอะอยู่นะครับ อัตราส่วนเยอะเกือบ 90 ถึง 100% ปลูกกั๋นเยอะอยู่นะครับเนาะ ในส่วนของหอมทองก็ปลูกประมาณ 5% นะครับ ปี๋นี้แปงแน่นอนนะครับ ในส่วนอันนี้ก็จะเป๋นปลูกตี้แถวลำปางนะครับ ก็เป๋นปลูกจากตี้นาตี้ว่างเป๋นนาร่อง สมัยแต่ก่อนเปิ้นก็จกสระ แล้วก็ทำเป๋นสระน้ำนะครับ เก็บกักน้ำ ก็เริ่มต้นด้วยก๋านปลูกกล้วยนะครับ อันนี้เป๋นหินแห่เลยนะ ในก๋านปลูก พอได้ออกแลบ่ออกแล คือพออันนี้จะรู้สึกจะใจ๊ระบบเป๋นเทปน้ำปุ้งนะครับ เนี่ย กล้วยก็เริ่มออก ถ้าออกประมาณนี้ก็เร่งปุ๋ยเลยนะครับเนาะ เพราะฉะนั้นในก๋านดูแลอย่างต่างๆ คืออาหารของ ต้นไม้บ่ยากคือพืชอย่างต่างๆ ก็จะคือน้ำนะครับ สำคัญตี้สุดนะครับเนาะ ผ่อดอ หนึ่งหน่อออกตั้งสามหน่อหันก่อ มันใจ๊หัว ขยายด้วยหัวนะครับ กล้วยเนี่ย อันนี้ก็เลยปลูกผสมผสาน ฮู้สึกจะเป๋นสับปะรดนะครับเนาะ ภูแลไปผสมตวย เถิงระยะนึ่งก็ค่อยๆ เจริญเติบโตนะครับเนาะ อันนี้เป๋นก๋านปลูกกล้วยนะครับ อันนี้ก็เจริญงอกงาม ปลูกถี่หน้อย ปลูก 2 คูณ 2 เมตร ใจ๊กล้วยคลุมหญ้า ก็สามารถลดต้นทุนในก๋านดูแลได้นะครับ อันนี้ก็จะเป๋นพื้นตี้ ก็มีก๋านตกแต่งในเรื่องของกิ่งของใบ บรรยากาศหน้าหนาวนี่ บรรยากาศดีมากนะครับ ซึ่งเฮาก็สามารถมองว่าในก๋านทำแล้วมันเกิดเป๋นความสำเร็จ มันก็เกิดความภาคภูมิใจ๋ หลังจากนั้นตี้นี่หันก่อครับ จากตี้นาตี้ก๋ายเป๋นสวนไม้ป่า เป๋นสวนพะยูง ปลูกพะยูงขายเมล็ดนะครับ ต๋อนนี้กิโล 1,500 เถิง 3,000 บาท เพราะฉะนั้นในก๋านปลูกในก๋านสร้างอาชีพหยังกะจ้างนะครับ เพราะฉะนั้นควรจะสอดคล้องกับวิถีชีวิตของป้ออุ๊ยแม่อุ๊ยนะครับเนาะ ต๋อนนี้เฮาก็อยู่ในระหว่างก๋านเฮียนฮู้ ก๋านพัฒนา ก๋านค้นหาแนวทางในก๋านจะสร้างอาชีพ สร้างรายได้ของป้ออุ๊ยแม่อุ๊ยผสมผสาน ต๋อนนี้ปลูกกล้วย ปลูกไม้ป่าผสมผสานกับในส่วนของ อันนี้ก็จะเป๋นต้นตะกูยักษ์นะครับเนาะ อันนี้ตี้เฮาได้เอาใบไม้ต้นตะกูยักษ์ แล้วมาผสมผสาน มาทำแปรรูปเป๋นจานใบไม้ต่างๆ อันนี้ตี้อำเภอลี้นะครับ นี่ก็เป๋นป้อหลวงเปิ้นเกษียณอายุเรียบร้อยแล้วนะครับเนาะ แล้วก็เลยอันนี้ปลูกต้นไม้บ่ได้เยอะครับ 3,000 ต้นนะครับเนาะ ป้ออุ๊ย ป้อหลวงนะครับ ก็เกิดความภาคภูมิใจ๋ขนาดนะครับ แม่หลวงก็มาอยู่ในสวนกู้วันเลยนะครับ เปิ้นบอกว่ามีความสุข ได้ยินเสียงนกเสียงก๋า เสียงไม้เสียงตอก แล้วก็หันได้ เนี่ย ลงทุนครั้งเดียวนะครับ ต้นนี้ราคาเป๋นหมื่นนะครับ เปิ้นแปรรูปได้คนเดียวนะครับเนาะ นะ ต้นเดียวมันจะโอบหื้อผ่อเลยนะครับ เพราะฉะนั้นก๋านสร้างภาพ ก๋านหื้อหันด้วยภาพ มันจะหันว่ามันใหญ่แต๊ๆ นะครับ ดีแต๊ๆ เพราะฉะนั้นปลูกพืชผสมผสานจะสามารถสร้างรายได้สร้างอาชีพหื้อกับป้ออุ๊ยแม่อุ๊ยภาคเหนือของเฮานะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอจบเต้าอี้ก่อน สวัสดีครับ